สวัสดีค่ะทุกคน เล็กกำลังจะผสมดินนะคะ ในการขยายพันธุ์ เป็นดินปลูกนะคะ ดินสำหรับการเพาะชำ เล็กกำลังจะขยายพันธุ์ต้นนี้นะคะ รู้จักกันไหม นี่คือโป๊ยเซียนโบราณ หรือเรียกว่าโป๊ยเซียนดอกเล็ก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งต้นเศรษฐีนะคะ สมัยโบราณเขาจะเรียกแบบนี้ อันนี้คือต้นนี้อ่ะต้นแม่มันจริงๆตายแล้ว ต้นนี้ก็คือเล็กปักชำเอานะ ใส่ขวดลิโพอะค่ะ นี่และวันนี้จะมาผสมดินก่อนแล้วก็จะมาชำด้วย มีชำน้ำกับชำดินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวละเดี๋ยวทำให้ดูเลย แดดจะไล่แล้วค่ะ ในนี้นะ คือมันจะเป็น ในนี้นะคะก็คือชามนี้จะเอาไว้สำหรับผสมดินปลูก ทั้งแคคตัสนะคะ ทั้งแคคตัสแล้วก็เพาะชำต้นพืชต่างๆ ขอใส่ถุงมือก่อนนะ ใส่ถุงมือก่อนผสมดิน ดินในการเพาะชำอะไรต่างๆเนี่ยเล็กผสมเองนะ ผสมเองเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ โอเค ในนี้นะคะ ในนี้ก็จะมีดินเก่าอยู่บ้างเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีถ่าน เศษถ่านเนี่ย คืออย่าทิ้งนะคะ มันจะมีเศษถ่านทุกคนนะที่ซื้อถ่านมาเป็นถุงนะคะ ถุงใหญ่ๆนะ มันจะมีเศษถ่านอยู่ด้านล่างนะคะ เอามาใช้เลย นี่ใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ ทำไมต้องใส่ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะไปกั้นนะคะ ไม่ให้ดินน่ะแน่นเกินไป มันจะทำให้มีรูอากาศนะ ดินที่ดีต้นไม้จะสวยนะ ต้องมีรูอากาศนะคะ ทีนี้ในนี้มีอะไรแล้วบ้างที่เล็กใส่ลงไป ตอนแรกว่าจะทำเลยถ่ายคลิปดีกว่านะคะ ก็มีเศษถ่าน มีแกลบ แล้วก็มีดินเก่านะคะ ดินปลูกนะ มี3อย่าง แล้วก็มีขุยมะพร้าวบ้างนะคะ จากนั้นเล็กจะใส่ดินถุงค่ะ ดินถุง อันนี้คือเป็นดินสำหรับการเพาะชำนะคะ ถ้าเราจะปลูกจริงๆลงกระถางอ่ะ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ กิ้งกือเล็กกลัวนะ คือถ้าดินปลูกในกระถางอย่างเงี้ย เนี่ยรวยไม่เลิกเนี่ย เห็นไหมมีดินจริงนะท่านผู้ชม หลายคนจะแบบว่า คือถามมาเยอะว่าทำไมปลูกอะไรแล้วไม่งาม เชื่อเลยบางคนใส่ดินถุงนะคะ ในดินถุงบางทีมันจะเป็นซังอ้อยนะคะ ที่เขาเอาไปเผา มันไม่ค่อยมีดินจริง แล้วก็เป็นแกลบดำนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีเศษของขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวเล็กจะไม่ใส่นะคะ นี่แล้วก็มีพีชมอส ดูวิธีการที่เล็กทำนะ ไม่ได้ใส่พีชมอสลงไปด้วยนะคะ มันจะเปลืองเฉยๆ เดี๋ยวจะใส่แบบไหน เดี๋ยวมาดูกัน พอได้ 4 ส่วนผสมแล้วนะคะ ส่วนผสมสุดท้ายก็คือทรายค่ะ โอเค จับดูก็ รู้สึกว่าเย็นนะ หลังจากที่เราใส่ ทรายลงไปนะคะ ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะ เพราะว่าเรา เริ่มที่จะปักชำนะคะ พืชยังไม่ต้องการ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ตัดกัน เนี่ยท่านผู้ชมดูนะ แบบว่ามันแก่แล้วนะคะ มันแก่แล้วจริงๆอ่ะ ความจริงเลยนะคะ ก่อนหน้านี้สวยกว่านี้อีก ออกดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ ทีนี้แบบกิ่งมันแก่แล้วเราจะต้องตัดออกเหมือนการทำสาว
เหมือนทำสาวให้อะ เลือก กิ่งไหนที่ยาวๆนะคะ ตัดออกมาเลย โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อน
ทีนี้มาดูวิธีการ ที่เล็กจะ ชำนะคะ แกะ พีชมอสเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุอาหารในนี้ด้วยนะท่านผู้ชมแล้วมันอุ้มน้ำได้ดี ทำให้เก็บความชุ่มชื้น ได้ดีมากนะคะ เล็กจะปักชำลงในนี้ ที่ใส่แบบนี้ดีมากเลยนะคะ เวลารากออกเราจะมองเห็นนะ ไม่ต้องใส่ดินเยอะก็ได้นะคะ โอเค แต่จริงๆแล้ว ต้นเศรษฐีเนี่ยค่ะ คือชำในน้ำได้ คือถ้าอีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นต้นเศรษฐีคือไม่ต้องเจาะรูก็ได้นะคะ ถ้าเป็นต้นอื่นมันไม่ชอบแฉะเนาะ จากนั้นนะคะก็ให้เรา ใส่ เจาะ รูลงไปนะ แล้วก็ ใส่พีชมอสลงไปตรงกลางนะคะ ไม่ใช่ใส่ข้างบน เพราะว่าเวลาที่เราปัก ลงไปอ่ะ จะปักลงด้านล่างเนาะ โอเค จากนั้นนะคะ ก็ให้เรา รดน้ำให้ชุ่ม นะคะ เรามาดูน้ำกำลังไหลลงไป เนี่ย เราคิดว่าเรารดเยอะใช่ไหม เนี่ยค่ะ น้ำอยู่ที่ระดับนี้เอง มองเห็นไหมคะ ตรงนี้เอง เนี่ยค่ะ ยังไม่ลงไปด้านล่างเลย รดอีก นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราต้องใช้แก้วใสนะคะ เจาะรูใส่พีชมอสลงไป รดน้ำไว้รอเลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งหมด รดน้ำค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำระบายก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนที่ชำน้ำชำขวด ก็คือต้นนี้แล้วก็ชำน้ำนะคะ ขวดซีวิตขวดลิโพเก็บไว้ แล้วเราก็ นำมาชำได้เลยค่ะ ตัดน้ำออก เพื่อที่จะได้ใส่ลงไปในขวดแล้วง่ายนะคะ ถ้าเด็กๆทำต้องระวังด้วย นี่ค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไป ให้แช่ลงในน้ำนะคะ นี่ คือไม่ต้องใส่น้ำยาเร่งรากค่ะ ของเล็กไม่ใส่นะ ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ได้เลยนะคะ แช่ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ เป็นกะปิก็ได้ง่ายดี ช่วยเร่งรากได้ค่ะกะปิ แล้วก็ สูตรผงชูรสกะปิ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ใส่น้ำยา ปุ๋ยหมักยอดพืชนะคะ ติดไวมาก รากมาตึมเลย แต่อันนี้คือมันชำง่ายนะคะท่านผู้ชม ทำได้สูตรนี้ทำได้กับโป๊ยเซียนแบบดอกใหญ่ได้ด้วยนะ เล็กจะ ขยาย แบบนี้ไว้เยอะๆเลยค่ะ ชอบ ต้นไม้โบราณ นี่ ปักลงไปเลย นี่ค่ะ ง่ายไหม แบบนี้เลย วิธีการที่ก็คือมันมีหนามนะ ถ้าเป็นโกศลเล็กจะแนะนำให้ใช้กระดาษทิชชู่หรือสำลีนะคะ อุดรูไว้นะ แต่อันนี้คือมันขวดเล็กไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้เราหมั่นมาดูที่น้ำนะ อย่าให้ลดลงไปมากกว่ากิ่งนะคะ ไม่งั้นไม่รอดนะ ให้มันแช่อยู่ในนี้นะคะ รากมันก็จะออกด้านล่างนะ เนี่ยค่ะ รากมันจะออกด้านล่าง แล้วก็ถ้าเรากลัวยุงนะคะ ก็ ทุก 7-10 วันนะคะ ให้เราหมั่นมาดูนะ เทน้ำออก เทน้ำไปรดน้ำต้นไม้นะคะ แล้วก็เติมน้ำใหม่ ลงไป ง่ายไหมคะ วิธีการชำง่ายมาก ทำแบบนี้เห็นผลแล้วนะคะ ต้นนี้เรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงคือเล็กเคยลงไว้แล้วตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะคะ หลายปีแล้วนะ เนี่ยที่เล็กชำขวดนะคะ ขวดลิโพมันก็ติดแบบนี้แหละเรียบร้อยมาดูการ ชำ ลงแบบนี้เราก็ปักลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ น้ำลงด้านล่างแล้วนะคะ ปักลงไป เคล็ดลับก็คือกดให้แน่น ห้ามให้โยก นะคะ นี่ ง่ายๆเลย ปักลงไปเลยค่ะ มีกี่กิ่ง เดี๋ยวจะชำไว้อีกนะคะ มีแก้วเยอะเลย เอามาชำไว้อีก เดี๋ยวมันจะแตกยอดใหม่เองค่ะ เราก็ดู กรรไกรต้องคมนะคะ ตัดครั้งเดียว ชึบให้มันขาดไปเลย สำคัญมาก โอเค เนี่ยสวยดีค่ะ ทำแบบนี้รอดแน่นอน แล้วก็เคล็ดลับการ ชำ ลงดินแบบนี้นะคะ เอาไว้ร่มรำไรเท่านั้นนะ ห้ามโดนแดดโดยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็หมั่นมาดูด้วยว่า แบบดินชุ่มไหม ไม่ต้องแฉะนะ แค่ชุ่มแต่ห้ามแบบให้ดินแห้งนะคะ คือรากมันจะ ถ้ารากออกดินแห้งเนี่ย รากกำลังจะออกหรืออะไรก็ตาม มันจะหยุดชะงักแล้วตายทันทีเหี่ยวไปหมดเลยนะคะ นี่คือเคล็ดลับนะ ปักลงไปเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สิ่งที่เล็กนำมาฝากก็คือ 1 ได้วิธีการผสมดิน 2 ก็คือได้วิธีการปักชำโป๊ยเซียนแบบง่าย 2 แบบนะคะ ที่เล็กเคยทำมาแล้วสำเร็จก็คือชำแบบน้ำแล้วก็ชำลงดินนะคะ ที่เราผสมเนาะก็แค่นี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปทำนะคะ อย่าลืมไปทำอยู่ว่างๆก็ทำเลยนะคะ ดูแลต้นไม้ปลูกต้นไม้กันจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ